นิทานชาดกเรื่อง สุวณฺณหํส ชาดก หงส์ทองกับภรรยาผู้โลภมาก
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพราหมณ์ผู้หนึ่งอาศัยอยู่กับภรรยาและบุตรสาวอีกสามคน จนบุตรสาวทั้งสามเป็นฝั่งเป็นฝากันหมดแล้ว ผู้เป็นบิดาก็ได้สิ้นอายุขัย แต่ด้วยผลบุญทำให้เกิดมาเป็นหงส์ทองคำและยังระลึกชาติได้อีกด้วย วันหนึ่ง หงส์ทองนึกสงสัยว่าภรรยาและบุตรสาวจะมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไร จึงบินกลับไปดูที่บ้าน ปรากฏว่าภรรยาและบุตรสาวมีชีวิตที่แร้นแค้น จนต้องทำงานหาเลี้ยงชีพเพื่อประทังชีวิต
หงส์ทองคำคำนึงสงสาร จึงได้มอบขนทองให้แก่บุตรสาวคนละหนึ่งเส้น หลังจากนั้นหงส์ทองก็ได้แวะเวียนมาให้ขนทองแก่บุตรสาวและภรรยาอยู่เรื่อยๆ ทำให้ทั้งสี่คนแม่ลูกมีชีวิตที่สุขสบายขึ้นเป็นอย่างมาก แต่นางพราหมณ์ได้เกิดความโลภจึงได้บอกกล่าวแก่บุตรสาวทั้งสามคนว่า คราวหน้าหงส์ทองคำมาให้จับหงส์ทองคำไว้และถอนขนให้หมดทุกเส้น แต่ผู้เป็นบุตรสาวไม่ยอมให้ความร่วมมือ เพราะเกรงว่าผู้เป็นพ่อจะได้รับความทรมาน แต่นางพราหมณ์หาฟังไม่ พอถึงตอนที่หงส์ทองมา นางพราหมณ์ก็จับหงส์ทองใส่กรงและถอนขนออกหมดทุกเส้น แต่ด้วยความที่หงส์ทองไม่ได้เต็มใจที่จะถูกดึงขนทองออกมา ที่ถูกดึงออกมานั้นกลับกลายเป็นสีขาวหมดทุกเส้น
นางพราหมณ์จึงจับพญาหงส์ไว้ เพราะคิดว่าเดี๋ยวขนทองคำก็งอกขึ้นมาอีก พอเวลาผ่านไปแล้ว หงส์ทองคำได้รู้ตัวเองว่าตนเองนั้นสามารถบินได้แล้ว หงส์ทองคำจึงบินหนีไปและไม่กลับมาหาภรรยาในอดีตชาติอีกเลย
พญาหงส์ทองคือองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้อคิด คนโลภมากมักเสียลาภที่ควรจะได้